แรงแฟรนไชส์ใหม่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง
แฟตโบร
เฮียอ้วนปิ้งย่าง โอกาสดีๆของคนอยากสร้างธุรกิจที่ลงทุนง่ายได้กำไรเร็ว
แฟตโบร
เฮียอ้วนปิ้งย่างที่มีจุดเด่นคือการสรรหาเมนูสตรีทฟู้ดชื่อดังนำมาอัปเกรดใหม่ โดยสูตรแรกที่นำมาพัฒนาคือสูตรหมูปิ้งชื่อดังตำนาน สามสิบ ปีของหมูปิ้งเฮียอ้วนสีลม ต่อมาก็มีสูตรเด็ดอีกหลากหลายรายการจากสุดยอดสินค้าปิ้งย่างชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่าง ตับไก่ ไส้อั่ว ไส้กรอกชีส เนื้อย่าง เสือร้องไห้ และอื่นๆอีกมากมาย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ งบลงทุนตั้งแต่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หกหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่จะได้รับคือสูตรลับของเมนูปิ้งย่างต่างๆ การส่งเสริมด้านการตลาด การฝึกอบรมให้ก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย อัตรากำไรเฉลี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีกำไรเฉลี่ยต่อวันอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทำเลที่เปิดร้าน กลยุทธ์ในการขายของผู้ลงทุนด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สอง คาคาโอโกโก้เดลิเวอรี่คาเฟ่ การตลาดแบบเดลิเวอรี่คืออีกช่องทางการจำหน่ายที่เหมาะสมกับยุคนี้เป็นอย่างมาก โดยคาคาโอโกโก้เดลิเวอรี่คาเฟ่มีสินค้าน่าสนใจคือ เครื่องดื่มช็อกโกแลตที่ใช้ผลช็อกโกแลตคุณภาพดี สามารถเลือกลงทุนได้ในแบบ cloud kitchen รับวัตถุดิบจากแบรนด์มาปรุงไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน เหมาะสมกับผู้ที่ต้องการทำงานอยู่บ้าน คนที่ต้องการรายได้เสริม ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองหมื่นเก้าร้อย บาท ผู้ลงทุนจะได้รับกำไรจากการจำหน่ายเครื่องดื่ม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายปลีก และทางแฟรนไชส์มีการพัฒนาสินค้าใหม่ให้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายและให้มีสินค้าที่เป็นทางเลือกแก่ผู้บริโภคได้มากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ สาม สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม มินิโซประเทศไทย บริษัทซิงถ่ายเทรดดิ้งจำกัด ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์มินิโซ เป็นร้านค้าปลีกที่มีต้นทุนต่ำและมีสินค้าหลากหลาย เช่น เครื่องใช้ในครัวเรือน และสินค้าอุปโภคบริโภค รวมทั้งเครื่องสำอาง เครื่องเขียน ของเล่น เครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย สินค้าในร้านค้าเน้นคุณภาพดี ดีไซน์สวยงาม แต่ราคาก็ไม่แพง ทุกคนสามารถจับต้องได้ และส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศจีน ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสน บาท ผู้ลงทุนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องบริหารจัดการเอง เพราะทางบริษัทจะบริหารให้ทั้งหมด ทั้งการคัดเลือกผู้จัดการร้าน การจัดสรรพนักงาน การฝึกอบรมก่อนเปิดร้าน การจัดเตรียมสินค้ารวมถึงการออกแบบร้าน ผู้ลงทุนจะได้ผลตอบแทน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย และมีทีมบริหารมืออาชีพคอยสนับสนุนให้การลงทุนสามารถขายสินค้าได้มากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ถูกดีมีมาตรฐาน ถูกดีมีมาตรฐานบริหารงานโดยบริษัททีดีตะวันแดงจำกัด ภายใต้แนวคิดร้านค้าของชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชน เพื่อยกระดับร้านโชห่วยทั่วประเทศ ให้ทันสมัยด้วยความรู้และเทคโนโลยีการบริหารจัดการร้าน เพื่อให้ร้านค้าสามารถขายได้มีกำไร และเป็นศูนย์กลางทุกความต้องการของชุมชน ทั้งด้านสินค้าและบริการโดยจัดจำหน่ายสินค้าครอบคลุมครบทุกหมวดหมู่ ทั้งสินค้าอุปโภค บริโภค และมีการให้บริการต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบโจทย์ทุกความต้องการของชุมชนทุกพื้นที่ โดยถูกดีจะเป็นผู้ลงทุนในส่วนของสินค้าและบริการ รวมถึงระบบการจัดการร้าน มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ให้แก่ร้านค้าพาร์ทเนอร์ รวมถึงมีบริการจัดส่งสินค้าทุกรายการให้ถึงหน้าร้านสัปดาห์ละ สอง ครั้ง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่เหมาะสมกับยุคนี้เป็นอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม แปด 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 ต่อ หนึ่ง ห้า Quick Wash เมื่อรถยนต์เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตที่คนส่วนใหญ่ขาดไม่ได้ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องจึงเติบโตได้อีกมาก ซึ่ง Quick Wash เป็นแฟรนไชส์บริการล้างรถอัตโนมัติ ที่ช่วยให้ผู้ลงทุนประหยัดเวลาสามารถบริหารจัดการร้านได้ทุกที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องของบุคลากร เพราะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการล้างรถนอกจากนี้ยังมีทีมการตลาดที่พร้อมส่งเสริมการลงทุนเป็นอย่างดี สามารถเลือกรูปแบบการลงทุนได้ตามต้องการ ทั้งผู้ที่ต้องการเริ่มกิจการใหม่ หรือคนที่มีธุรกิจคาแคร์อยู่แล้ว แต่ต้องการอัปเกรดและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันถือว่าเป็นแฟรนไชส์ยอดฮิตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีสาขารวมกว่า สิบเอ็ด แห่ง และพร้อมขยายสาขาทั่วประเทศได้มากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก ห้า หก ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก กระเพราขุนช้าง สุดยอดเมนูที่ขายดีตลอดกาลหนีไม่พ้น ผัดกะเพรา ซึ่งเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์กระเพราขุนช้างคือ น้ำซอสกระเพราขุนช้าง ที่ช่วยให้แฟรนไชส์ผัดสะดวกง่ายและรวดเร็ว ได้รสชาติโบราณ แห้ง เผ็ดจัดจ้าน ได้รสชาติกระเพราแท้ ที่ลูกค้าชื่นชอบ ได้มาตรฐานเดียวกันทุกจาน ขอแค่ผู้สนใจลงทุน มีพื้นที่ มีทำเลที่สามารถเปิดร้านกะเพราขุนช้างได้ทันที ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าหมื่น บาท งบการลงทุนเบื้องต้น สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรูปแบบของร้านขนาดใหญ่ นอกจากผัดกะเพรายังสามารถขายเมนูอื่นเพิ่มได้อีกด้วย สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน การฝึกอบรมให้ก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย สอนเทคนิคการตลาดแบบ Delivery พร้อมการส่งเสริมด้านการตลาดและให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพ ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศ ยี่สิบสาม แห่ง และเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากยอดขายด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด ห้ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก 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 ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด สเต็กลุงใหญ่ หากพูดถึงสเต็กต้องนึกถึงแฟรนไชส์สเต็กลุงใหญ่ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า สิบห้า ปี ถือว่าเป็นแฟรนไชส์พร้อมสร้างอาชีพให้คนไทย สามารถเลือกรูปแบบได้ตามเงินทุนที่มี โดยทางแฟรนไชส์พร้อมมอบความสะดวกสบายให้ลูกค้าด้วยวัตถุดิบที่มีรสชาติเดียวกัน เพราะสินค้าออกจากครัวกลาง มีการฝึกอบรมให้ผู้สนใจทั้งแบบออนไลน์ และตัวต่อตัวกับเชฟมากประสบการณ์ การคืนทุนเร็ว ทำกำไรได้ดี เพราะตั้งราคาขายได้เอง และด้วยจุดเด่นสเต็กต้นตำรับพริกไทยดำเข้มข้น เข้าเนื้อรสชาติจัดจ้าน ใช้งบในการลงทุน สามหมื่นเก้าพัน ถึง หกหมื่นเก้าพัน บาท ผู้สนใจเปิดร้านแค่นำเนื้อมาย่างตามสูตร โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะหรือประสบการณ์ด้านการทำอาหารมาก่อน ก็สามารถทำสเต็กออกมาได้อร่อยพร้อมเสิร์ฟได้ทันที แถมมีโอกาสขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หก สี่ หก หก สาม ห้า ห้า สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สอง เจ็ด แปด หก แปด แปด กาแฟพันธ์ไทย กาแฟพันธ์ไทยเป็นบริษัทในเครือบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน ภายใต้แนวคิดต้องการสร้างความเป็นแบรนด์กาแฟที่มีต้นกำเนิดจากความประทับใจ มีเสน่ห์ของเอกลักษณ์ไทย ผสมผสานกลมกลืนเข้ากับความทันสมัยแต่เรียบง่าย ความเป็นสากลและไลฟ์สไตล์ของสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่ออกแบบมาได้อย่างเหมาะสมกับสังคมในยุคนี้ และเน้นเรื่องของบริการที่ดีมีคุณภาพ มีหลากหลายเมนูเครื่องดื่มให้เลือกได้ตามต้องการ พร้อมขนมของว่างอีกเป็นจำนวนมาก สามารถเลือกรูปแบบของการลงทุนได้ตามต้องการ เช่น Kiosk Food Truck Built-in อาคารพาณิชย์ Stand Alone เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สิ่งที่จะได้รับคือการใช้เครื่องหมายการค้าของกาแฟพันธ์ไทย การออกแบบและตกแต่งร้าน การฝึกอบรมพนักงาน การวางระบบบริหารจัดการในร้าน การพัฒนาสินค้าใหม่ พร้อมการส่งเสริมด้านการตลาดให้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสาขากว่า ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า หก สี่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สุโก้ยเซมเบ้ เป็นแฟรนไชส์ติดไอเดียที่มาแรงมาก โดยสุโก้ยเซมเบ้เป็นขนมเซมเบ้หรือหมึกกีดข้าวเกรียบญี่ปุ่นแผ่นใหญ่อบใหม่แผ่นต่อแผ่น จุดเด่นคือสินค้าแปลกใหม่ เป็นสินค้าในกระแสที่ไม่ซ้ำแบบใคร ขายง่ายกำไรดี ตัวสินค้าดึงดูดลูกค้าได้อย่างดี แถมยังเป็นแฟรนไชส์ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย สอนทำฟรีทุกขั้นตอน ถึงขั้นพร้อมเปิดร้าน และมีอุปกรณ์ให้พร้อมขาย รวมถึงจำกัดสิทธิ์ในเรื่องพื้นที่การขายเพื่อให้ผู้ลงทุนได้มีโอกาสสร้างรายได้จากธุรกิจอย่างสูงสุด ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนห้าพัน บาท หรือสามารถเลือกรูปแบบแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ซึ่งทางแฟรนไชส์มีการพัฒนารูปแบบสินค้าให้อย่างต่อเนื่อง รับประกันว่าฮิตตามเทรนด์ได้ทุกยุคสมัย และพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำแบบใคร โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ลงทุนอย่างสูงสุด สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้ สาม สองเก้าห้า สองสองแปดห้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเก้า ห้าหนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สองเก้า ศูนย์ศูนย์เก้าสาม